สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธี ถอด มอเตอร์เครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี คีมล็อกครับ แล้วก็ประแจชุดนะครับแล้วก็ไขควงแบน ไขควงแฉกครับ แล้วก็มีบล็อก เบอร์8นะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมจะถอดก่อนอื่นเราก็มา แกะฝาด้านหลังออกก่อนเลยนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับ มือหนึ่งต้องจับ ไขควง แล้วมือหนึ่งต้องจับกล้องไปด้วยนะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์ ยูทูบเบอร์มือใหม่ มีน็อต2ตัวนะครับ ออกไปแล้ว แล้วก็ใช้ไขควงแบนจิ้มตรงนี้นะ จิ้ม สองด้าน ครับก็ตรงนี้ ก็แกะออกมาได้ ก็วางไว้ ส่งเข้าไปดูด้านล่างนะครับ ทำไมผมถึงแกะมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็คือ น้ำหยด ลงมานะครับ ลูกยางรั่วนะครับน้ำไหลลงมาจากแกนลงมา โดนตัวมอเตอร์นะครับ และทำให้ลูกปืนมีเสียงดังนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นานไปอาจจะ มอเตอร์เสียนะครับ พอแกะด้านนี้ได้แล้วเราก็มาแกะด้านบน แกะด้านบนนะ เปิดออก จะมีตัวนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่ หนึ่งตัว ตรงนี้นะครับ แกะยางออกก่อน แกะยางออกเสร็จ ขันน็อต มันเป็นไขควงแฉก ขันน็อต ออกแล้วนะ แล้วก็ เก็บน็อตไว้ก่อนนะครับ เก็บน็อตไว้ แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ใช้ไขควงแบนงัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ งัดเข้าไปขึ้นได้เลยนะ แล้วก็ดึงถอยออกมาครับ แล้วก็เก็บไว้ เพื่อเวลา เปลี่ยนลูกยางนะครับเราต้องถอดถังนี้ขึ้นมานะครับ ถอดถังนี้ขึ้นมาจะมีน็อตยึดถังอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นน็อตเบอร์8นะครับ ระหว่าง ยึดถังกับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นน็อตเบอร์8แต่ด้านนี้จะเป็น ยึดกับสลัก ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบน จะยึดกับ ถังปั่นแห้งนะครับ ตัวล่างจะยึดกับแกนมอเตอร์ เราก็ใช้บล็อกเบอร์8นะครับ แล้วเป็นตัวที่จะง่ายนะครับ ออกแรง ยากมากนะครับ เมื่อกี้ผมถอดไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาน็อตออกมาได้นะ น็อตออกมาได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะทำการดึงถัง ปั่นแห้งด้านบนออกนะครับเพื่อว่าจะแยกตัวมอเตอร์กับปั่นแห้ง แล้วก็ ดึงขึ้นมา กดโยกนิดนึง ใช้มือเดียวก็จะลำบากนะครับแต่ต้องใช้สองมือ อันนี้ ถอดได้แล้วนะครับ พยายามใช้สองมือถอด ออกมาได้แล้วนะ ลูกยางนะครับลูกยางตัวนี้นะครับที่สึกนะครับ ลูกยางแกนตัวนี้ที่สึก แล้วก็จะทำให้ น้ำรั่วลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปโดนมอเตอร์ครับ มอเตอร์ด้านล่าง ตัวนี้โชคดีนะครับ ที่มอเตอร์ยังไม่เสีย ถ้าปล่อยทิ้งนานไปนะครับมอเตอร์เสีย แน่นอน ต่อไปแล้วก็จะมาถอดมอเตอร์นะครับ ด้วยการถอด สาย อันนี้ถอดสายเบรกออกก่อนนะ อันนี้จะเป็นสายเบรกแล้วก็ดึงออก แล้วก็หาไขควง สั้นนะครับ มา ถอด แล้วก็ทำการ ไขควงสั้นถอดน็อตออกนะครับ เพราะถ้าไขควงยาวจะถอดไม่ได้ ไขควงยาวด้ามจะติดนะ หรือบางท่านอาจจะถอดฐานล่างออกนะครับแต่ว่า มันยุ่งยากเกินไปนะครับผมก็เลย ถอดเฉพาะ ตัวมอเตอร์ออกนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถอดทั้ง ฐานล่างออก ก็ได้เหมือนกันนะแต่ใช้เวลาเยอะหน่อย อันนี้ผมใช้เวลา ใช้วิธีลัดนะ บางท่านอาจจะถอด แยกชิ้นล่างกับชิ้นบนครับ อันนี้2ชิ้นสามารถ แยกออกกันได้นะครับ แยกออกชิ้นล่างกับชิ้นบนได้ อันนั้นก็จะใช้เวลานานหน่อย ก็มีน็อตอยู่3ตัว 3ตัวก็เอื้อมมือเข้าไป เอื้อมมือเข้าไปขันน็อต โอ้ได้ทั้ง3ตัวครับ ไม่ยากมากนะครับเพราะยี่ห้อนี้ จะ ปล่อยพื้นที่ไว้เยอะนะครับพื้นที่โล่ง อันนี้ก็สามารถออกได้ ออกมาได้เลยนะอันนี้สายกาว อันนี้ก็ต่อสายกาวไว้นะครับ ยกตัวมอเตอร์ออกมาก่อนก็ได้นะครับ ตัวมอเตอร์ออกมานะครับ ก็ มาสังเกตดูนะครับ ว่าน้ำรั่วลงไปตรงนี้นะครับ และตรงนี้จะเป็นสนิมหมดเลยนะ จะเป็นสนิมที่ดีที่ มอเตอร์ยังไม่เสียนะ เครื่องนี้ ใหม่ๆนะ น่าจะได้ มาได้ประมาณ2 ปีนะครับ นี่นะครับ น้ำเข้ามอเตอร์นะครับ จะเป็นสนิมสังเกตดู ด้านนี้นะครับ ขอบๆจะเป็นสนิม แล้วก็ตัวนี้ลูกปืนเสียงดังนะครับ ลูกปืนเสียงดังแล้ว น่าจะ ลูกปืนเป็นสนิมนะครับ ต่อไปก็จะทำการ ตัดสายแยกมอเตอร์ออกมาเลย ใช้คีม ตัดนะครับตัวนี้เคย เปลี่ยนมอเตอร์มาแล้วนะครับ เพราะว่ามีรอยต่อสาย นะครับ ตัดเลยนะครับสายคนละสี แล้วก็ตัด เพื่อ ให้มีเศษไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะจำสีได้อย่างเช่นว่าตัวนี้นะครับแดงต่อเหลือง อย่างนี้ขาวต่อน้ำเงินนะครับ ให้จำได้จำสีเดิมได้ ตัวนี้จะไม่ได้เปลี่ยนมอเตอร์นะ จะ เปลี่ยนแค่ลูกปืน ถอดเปลี่ยนลูกปืน นะ ถอดเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็เปลี่ยน ลูกยางนะครับลูกยางตัวนี้คือ เบลโลตัวนี้นะครับจะต้องถอดเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตอนนี้ผมถอด เบลโลนี้ออกมาแล้วนะ ก็เอามาลองสวมดูนะครับสวมดูตัวเก่า ตัวนี้นะครับ ว่าน้ำจะลงได้ยังไง นะครับ เกณฑ์นะครับเช็คดูเกณฑ์ว่าผอมหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเกณฑ์ตัวนี้น่าจะผอมนะครับ เบลโล ลองสวมเข้าไปนะ ลองสวมเข้าไป ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ สามารถโยกได้นะ นี่นะครับ มองไม่เห็น นี่นะครับ สามารถ เกลียวรูสามารถโยกได้ซึ่งน้ำจะซึมเข้าตรงนี้นะ นี่นะครับก็คือหลวม มันหลวมนะ น้ำจะซึมเข้าตรงนี้แล้วก็ไหลเข้าสู่มอเตอร์นะครับ ทำให้มอเตอร์เสียงดัง ลูกปืนเสียงดังเพราะลูกปืนเป็นสนิม ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนมอเตอร์